มันมีสองพรรค พรรคหนึ่งเป็นพรรคของคนรวยพรรครีพับลิกันนะเวลาเข้ามาเป็นรัฐบาลหาเสียงบอกว่ากูจะไม่เก็บ ภาษีเพิ่มกับคนรวยนี่คือพรรครีพับลิกัน พรรคเดโมแครตจะหาเสียงกับคนจนบอกกูจะให้ฟรีทุกอย่าง เข้าใจนะคราวนี้สองพรรคนี้ก็ผลัดกันเป็นรัฐบาลมาหลายสิบปีตอนนี้รัฐบาลสหรัฐเป็นหนี้บักโกรกเลยเป็นหนี้มากที่สุดในโลก แล้ววันที่2เนี่ยมันออกพันธบัตรให้คนกู้ไง แล้ววันที่2สิงหาเนี่ยถ้าเขาไม่คือตอนนี้หนี้ของรัฐบาลเขามันเต็มเพดานที่กฎหมายมีให้ เขากำลังขอให้รัฐสภาเขาเนี่ยเพิ่มหนี้เพดานหนี้ ให้รัฐสภาออกกฎหมายใหม่เพิ่มเพดานหนี้เขาจะได้กู้ต่อ เพราะงั้นใช้หนี้ไม่ได้มันถึงข่าวต้องใช้หนี้และพันธบัตรที่รุ่นเก่าๆรัฐบาลสหรัฐแล้วถ้าไม่ได้นะ ไอ้พวกเรตติ้งทั้งหลายเนี่ยเขาจะลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสหรัฐนี่กำลังวิ่งกันใหญ่เลยนะ ก็ประเทศไทยน่าจะดูตัวอย่างจีนและก็สหรัฐด้วยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เราจะช่วยเขาเพื่อให้เขาสามารถช่วยตนเองได้ผมว่าประโยคนี้สำคัญมากเลย ใครตกทุกข์ได้ยากช่วย ใครยังอ่อนแออยู่ทำให้แข็งแรง เข้าใจนะ ต้องให้เขายืนหยัดอยู่ได้นะครับประเทศเราจึงจะเข้มแข็ง ข้อ15ที่สำคัญ ระเบิดจากข้างในเดี๋ยวนี้เราใช้กันเยอะคำนี้พระองค์ท่านใช้กับเรา เลี้ยงลูก ต้องให้ลูกมันเก่งเหมือนมีระเบิดจากข้างในตัวเขาออกมา สอนนิสิตนักศึกษาต้องให้นิสิตนักศึกษาทุกคนเลยระเบิดจากข้างในเอาความเก่งเขานี่ออกมาให้ได้มากที่สุดเลย เมื่อกี้คุยกับผู้นำนักศึกษากับอาจารย์นรินทร์ หน้าที่มหาวิทยาลัยมี3อัน 1ให้ความรู้ทักษะตามหลักสูตรเต็มที่กับนักศึกษาทุกคน เต็มที่เลย ให้มันยอดเก่งเลยนะ ยังไม่พอ 2ต้องสร้างอุปนิสัยชุดหนึ่งที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขาและประเทศชาติ เราใช้คำว่าอุปนิสัยศึกษา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า character education เขามาอยู่กับเรา4ปี5ปี6ปี ตามเงื่อนไขหลักสูตร เมื่อเขาจบ เป็นบัณฑิตม.อุบลเนี่ย นอกจากมีความรู้ตามหลักสูตรแล้วเขายังต้องมีอุปนิสัยอีกชุดหนึ่งขึ้นมา แล้วแต่เราจะกำหนดเองนะฮะชาวม.อุบลต้องมากำหนดเองว่าอุปนิสัยชุดนั้นจะเป็นอะไร เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาและก็ประเทศชาติในที่สุด จะมีประโยชน์อะไรถ้าเราสอนตามหลักสูตรให้มันเป็นคนเก่งเหลือเกิน แล้วออกไป ไปทำร้ายประเทศเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย ออกไปไปเห็นแก่ตัวไม่ช่วยคนอื่นเลยที่เขาอ่อนแอที่เขาตกทุกข์ได้ยากก็ไม่มีประโยชน์เต็มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอฝากนะฮะ ขอฝากชาวม.อุบลนะครับฝากตั้งแต่ท่านนายกสภาอธิการบดีเลย ว่าลองไปช่วยกันคิดดูหน่อยเถอะว่า a set of character เนี่ยที่เวลามาอยู่ม.อุบลเนี่ย เมื่อจบแล้วจะมีอะไรบ้างที่ทำให้เขาเข้มแข็งช่วยตนเองได้และช่วยสังคมได้ด้วย นะชุดนี้ต้องทำนะครับเหมือนโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนมีทั้งหมด 40,000 โรง ในบ้านเราเนี่ยมีโรงเรียนถ้าทุกโรงเรียนคิดอย่างเงี้ยเด็กมาอยู่กับเราป.1 ถึงป.6 6 ปี เราจะสร้างนิสัยอะไรให้เขาบ้างเช่นนิสัยความตรงต่อเวลานิสัยในเรื่องความสะอาด นิสัยในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตได้ไหม นักเรียนโรงเรียนมัธยมก็เหมือนกันมาอยู่6 ปีเราจะสร้างอุปนิสัยอะไรอีกสักชุดได้ไหม มาอยู่มหาวิทยาลัยก็เหมือนกันนะครับ1สอนตามหลักสูตรให้เก่งที่สุดเลย จะเรียนพยาบาลก็เป็นพยาบาลที่เก่งเหลือเกินทางหลักวิชาและอันที่สองมีอุปนิสัยชุดหนึ่งที่เป็นพยาบาลที่น่ารักเหลือเกินดีเหลือเกินสำหรับโลก เท่านั้นยังไม่พอข้อ3อันนี้ทำยากหน่อยนะ สร้างอัจฉริยะ เปิดโอกาสให้เด็กม.อุบลนี้ได้สร้างอัจฉริยะ เดี๋ยวนี้เขาเชื่อว่าอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเขาไม่เชื่ออีกแล้วนะ เขาเชื่อว่าอัจฉริยะเนี่ยเกิดจากปัจจัยสองอันอันที่หนึ่งคือ มีโอกาสในชีวิต สองคือฝึกฝน อย่างน้อย10,000 ชั่วโมง 10,000 ชั่วโมง ถ้าจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเนี่ย หนึ่งมีโอกาสได้เล่นฟุตบอล ถ้าไม่มีโอกาสเล่นฟุตบอลก็จบ นะครับ โรงเรียนนี้ไม่มีสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยนี้ไม่มีสนามฟุตบอลทั้งชีวิตไม่เคยลงเล่นฟุตบอลแล้วจะเป็นอัจฉริยะฟุตบอลเป็นไปไม่ได้นะตกลงอันแรกสุดเลยหน้าต่างแรกคือ window of opportunity หน้าต่างแห่งโอกาส ข้อ2ต้องฝึกถูกต้องฝึกตามหลักวิชาแล้วต้องฝึกให้เข้มเลยนะฮะจึงจะเป็นอัจฉริยะได้ทางดนตรีมีไหมทางกีฬามีไหมทางวิชาที่เรียนมีไหม อยากจะเป็นเกษตรกรอัจฉริยะในการผสมพันธุ์ข้าวพื้นเมือง มีโอกาสไหม เด็กคณะเกษตรของม.อุบลมีโอกาสได้ลงไปในท้องไร่ท้องนาไหม ไปดูว่าพันธุ์ข้าวต่างๆนี่มันต่างกันอย่างไรเรียกชื่ออะไรชาวบ้านเขาเรียกชื่ออะไรปลูกแล้วกี่เดือนได้เก็บได้อย่างง้นอย่างนี้มันสั้นมันยาวอย่างไร หรือว่าเรียนเฉพาะในห้องเรียนกับในห้องทดลองไม่เคยลงไปที่ท้องนาเลย เรียนวิชาเกษตรไม่เคยลงท้องนา มันก็ไม่มีโอกาสเป็นอัจฉริยะได้ เข้าใจนะฮะอันนี้คือหน้าที่ของสถานศึกษา3อย่าง 1สอนตามหลักสูตรเต็มที่เลย 2ต้องพัฒนาอุปนิสัยขึ้นมาชุดหนึ่งที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเอง และประเทศชาติ แล้ว3สร้างโอกาสด้านต่างๆ ให้ลูกศิษย์เราได้ไปสู่ความเป็นอัจฉริยะ โอเคนะครับ อันนี้คือระเบิดจากข้างใน การทำสิ่งใดๆต้องสร้างฐาน ต้องเริ่มจากความพร้อมความเห็นพ้องต้องการในกลุ่มเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆก่อความมั่นคงถาวร ทรงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคนนะทรงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคน มีกระแสรับสั่งว่าต้องระเบิดจากข้างในหมายความว่าต้องสร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชนที่เราเข้าไปพัฒนาให้มีสภาพพร้อมที่จะรับการพัฒนา ไม่ใช่เอาความเจริญหรือบุคคลจากสังคมภายนอกเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านที่ยังไม่มีความพร้อมหรือตั้งตัวได้ คือเราจะไม่เอา ผู้เชี่ยวชาญมาพอกให้กับชุมชนแต่อยากให้ทุกคนในชุมชนสร้างตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ไหม ระเบิดจากข้างใน ก็คล้ายๆกับข้อ16พึ่งตนเอง วันนี้เน้นเยอะเลยเรื่องพึ่งตนเองนะครับเพราะเป็นห่วงประเทศไทยเหลือเกิน พึ่งตนเองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนให้ชาวไทยสามารถดำรงชีวิตด้วยตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งตนเองทั้งด้านจิตใจที่ต้องเข้มแข็ง มีจิตสำนึกที่ดีสร้างสรรค์ให้ตนเองและชาติโดยรวม ด้านสังคมก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายชุมชนที่แข็งแรงเป็นอิสระหรือแม้กระทั่งด้านเศรษฐกิจก็ต้องมุ่งลดรายจ่ายก่อนเป็นสำคัญ ยึดหลักพออยู่พอกินพอใช้อันนี้คือแก๊กที่2จำได้ไหมแก๊กแรกที่แย่มากก็คือกู้กินกู้ใช้ ขึ้นมาขยับอีกอันหนึ่งก็คือพอกินพอใช้แล้วต่อไปก็กินดีอยู่ดีนะ สามารถอยู่ได้ตนเองระดับพื้นฐาน ยืนบนขาตนเอง วงเล็บซึ่งแปลว่าพึ่งตนเองหมายความว่าสองขาของเรานี่ยืนบนพื้นให้อยู่ได้ไม่หกล้ม ไม่ต้องไปขอยืมขาของคนอื่นมาใช้สำหรับยืน เราต้องให้ ลูกหลานเรายืนอยู่บนขาด้วยตนเองนะครับไม่ใช่ไปขอยืมขาคนอื่นมายืน นะไม่ใช่ไปขอยืมขาคนอื่นมายืน ข้อ17การเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ต้องคิดถึงคนอื่นบ้างอย่าคิดถึงแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวอย่างเดียวอยู่ไม่รอด ต้องรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระดำริแก่คนไทยไว้ว่าสังคมใดก็ตามถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันสังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่ ผมอดไม่ได้ที่จะยกตัวอย่างอบต.แห่งหนึ่งที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะ ชื่ออบต.บ้านเกียง เขามีโครงการ เกิดแก่เจ็บตาย โครงการเกิดแก่เจ็บตาย เขามีสมาชิกของโครงการเนี้ย เป็นกองทุนเกิดแก่เจ็บตาย 2,000 คน ทุกคนเนี่ย จะบริจาคเงินวันละบาทให้กับกองทุนนี้ ตอนนี้เขามีเงินล้านล้าน2 ล้าน แล้วสมาชิกเนี่ยเขาออกระเบียบกันเองว่าหนึ่งเกิดถ้าใครไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาจะจ่ายให้เท่านั้นเท่านี้มีบอกหมดเลย แก่ใครอายุเกิน60จะมีเงินเดือนสมทบเพิ่มให้อีกเดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไป เจ็บถ้าใครไปเข้าโรงพยาบาลเขาจะจ่ายให้วันละเท่าไหร่ ตาย ถ้าใครตายงานศพรับรองได้สมเกียรติสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีสวัสดิการชีวิต เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยโดย พึ่งตนเองหมดเลย ไม่ได้พึ่งเงินของอบต.นะแต่อบต.เนี่ยเป็นตัวกลางประสาน เก่งมากแล้วทุกคนมีความสุขมากเลย ผมจะเล่าถึงคนกลุ่มหนึ่งในชุมชนนี้นะคือคนแก่ที่อายุเกิน60ที่บอกว่าได้เงินทุกเดือนเนี่ยนะ คนแก่เหล่านี้เขามีเพิงเล็กๆอยู่ข้างๆสถานีอนามัยสมัยโน้นเป็นสถานีอนามัยสมัยนี้เป็นโรงพยาบาล สุขภาพ อยู่ข้างๆเนี่ยแล้วคนแก่เนี่ยก็จะมาคุยกันอะไรกันนะแล้วมีวันหนึ่งคนแก่เหล่านี้เขาบอกว่าพวกเราก็อายุมากกันแล้ว สวัสดิการชีวิตเนี่ยแน่นอนจนตายเรามีหมดแล้วประกันไว้เรียบร้อยแล้ว เงินทุกเดือนที่เหลือเนี่ยใส่ถุงผ้าไว้เนี่ย เรามารวมกันดีไหม แล้วก็เอามาเป็น ทุนการศึกษาให้ลูกหลานในอบต.เราเนี่ยที่จบม.6 จะไปต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเราเอาเงินก้อนนี้ เขาเรียกว่าเงินถุงผ้า เงินกองทุนถุงผ้าน่ารักเหลือเกิน เขาก็เทรวมกันแล้วก็ส่ง ลูกหลานในอบต.นั้นเรียน สำเร็จไปหลายคน ตำรวจก็มีทหารก็มีพยาบาลทันตแพทย์ แล้วระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกเป็นบุญคุณ ว่าคนแก่ในชุมชนเขาเนี่ยส่งเขาเรียน วันนั้นตามเสด็จประเทศไป มีไอ้พวกที่นักเรียนทุนน่ะ ก็มาเนี่ยมา เคล้าคลอมานวดมาพูดจาสนุกสนานมากเลยกับคนแก่ในชุมชนเนี่ยคนแก่ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ได้ส่งเสียลูกหลานลูกหลานก็เรียนจากใครเรียนจากคนแก่ในชุมชนเนี่ย ชุมชนเขาน่ารักมากนะ มีอยู่วันหนึ่งชุมชนนี้เขาบอกว่าสูบบุหรี่ไม่ดี เราจะไปห้ามทุกคนในอบต.เราให้ไม่สูบบุหรี่หมดทุกคนเนี่ยคงเป็นไปได้ยาก เชิญชวนแล้วทำแล้วไม่หมด เขาว่าอย่างนี้ดีไหมมีอีกมาตรการหนึ่งคือ ให้ไอ้พวกขี้ยาเนี่ยมันซื้อบุหรี่ยากหน่อย เขาก็ไปประชุม ร้านค้าปลีกในชุมชนเขาเนี่ยนะฮะ23ร้าน แล้วถามประโยคเดียวว่าแต่ละร้านนะ ถ้าไม่ขายบุหรี่เนี่ยจะเจ๊งไหม ทั้ง23ร้านก็บอกไม่เจ๊ง แล้วหลังจากนั้นนะ ทั้ง23ร้านไม่มีบุหรี่ขาย อบต.นี้ต่อไปนี้ไม่มีบุหรี่ขาย ใครอยากสูบเชิญแต่ต้องไปซื้อที่อบต.อื่น ชุมชนนั้นเป็นชุมชนไม่ใช่ร่ำรวยนะทำนาแต่มีความสุขเหลือเกิน นะผมเข้าไปดูกันโอ้ชุมชนผมยังจำชื่อเขาได้ตลอดชื่อชุมชนอบต.บ้านเกียง ตำบลภูอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านอยู่ทางฝั่งตะวันออกของน่านของเมืองน่านน่ารักเหลือเกิน นะ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันสังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่ เขายังมีอีกโครงการหนึ่งมีป้ายบอกไว้นะโครงการไกล่เกลี่ย คดีความ ผมก็ถามว่าอะไรถามนายกอบต.เขาก็บอกเนี่ยถ้าใครทะเลาะกันเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการผู้อาวุโสของชุมชนคอยไกล่เกลี่ยก่อนจะไปฟ้องตำรวจ แล้วถามว่าเป็นไงสำเร็จไหมโอ้ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จหมดอ่ะ เขาก็เชื่อฟังกันดี น้อยมากที่จะไปค้าความกันตกลงกันได้ เอานะการเอื้อเฟื้อเนี่ยมันมีพลังเหลือเกิน ในมหาวิทยาลัยของเราถ้าเรามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันในคณะของเราในภาควิชาของเราหน่วยงานของเรามันมีพลังครับ การเอื้อเฟื้อเนี่ยส่วนการทะเลาะเบาะแว้งกันค้าความกันเนี่ยมันทำลายพลังทุกฝ่ายเลย ทำให้1กลายเป็น10เป็น11 20แต่การเอื้อเฟื้อทำให้20กลายเป็น1กลายเป็น1นะครับก็ฝากตรงนี้ไว้นะมีตัวอย่างของชุมชนที่เขาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน รับสั่งอยู่เสมอเกี่ยวกับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ว่าที่พระองค์ทรงทำอยู่นั้นทรงใช้หลักสังฆทาน ความหมายนี้ลึกซึ้งมากคือให้เพื่อให้ พระองค์ไม่เคยนึกว่าเมื่อให้แล้วจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ หลักสังฆทานก็คือให้ไม่เลือก ในฐานะเพื่อนมนุษย์ผู้ประสบความทุกข์ยากก็มีโครงการเข้าไปช่วยเหลือให้เพื่อให้จริงๆไม่ได้ให้เพื่อคิดหวังอะไรตอบแทน ตรงนี้เป็นการชำระใจของเราให้เป็นคนที่ใจบริสุทธิ์เวลาเราทำอะไรให้กับส่วนรวมเนี่ย ถ้าเราทำอะไรให้กับเพื่อนแล้วเราหวังในใจว่าเพื่อนต้องหันมาขอบคุณ แล้วเพื่อนไม่ขอบคุณเนี่ยเราผิดหวัง แต่ถ้าเราช่วยเพื่อนด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วไม่หวังอะไรแม้แต่คำขอบคุณจากเพื่อน แล้วเกิดเพื่อนมันหันมาขอบคุณเนี่ย เรากำลังได้กำไร เข้าใจนะ อันนี้เป็นกลไกหาความสุขให้กับตัวเอง แต่คนที่ไปสร้างเงื่อนไขชีวิต ไปสร้างเงื่อนไขว่าเมื่อเราช่วยส่วนรวมแล้วจะต้องได้โล่ได้รางวัลได้คำชม กำลังสร้างเงื่อนไขหาความทุกข์ให้กับตัวเอง เพราะมันเกิดไม่ได้โล่ไม่ได้คำชมขึ้นมามันจะทุกข์ ผมเตือนพวกอาจารย์อยู่เรื่อยอาจารย์สอนหนังสือว่าอาจารย์ครับอย่าไปหวังให้นักเรียนมาขอบคุณอาจารย์นะ สอนให้เขาดีที่สุดดีที่สุดเลย ส่วนแล้วเราหวังศูนย์ไว้ก่อนแล้วถ้าก็เกิดจบไปแล้ว3 ปีมีสคสมาให้เราสักใบหนึ่งนะโอ้โหไอ้นั่นเป็นรางวัลมหาศาลนะที่เราไม่ได้คาดเข้าใจนะ ผมมีตัวอย่างของจริง มีเศรษฐีที่เชียงใหม่ เขาส่ง นักเรียนแพทย์เรียนจบเนี่ยเป็นสิบสิบคนนะ ทุกคนเนี่ยที่เป็นนักเรียนทุนของเขาปีละ1 คน6 ปีก็6 คน ทุกเดือนจะต้องไปกินข้าวเย็นที่บ้านแล้วก็เอาซอง ค่าใช้จ่ายประจำเดือนเขามอบให้เลย มีอยู่วันหนึ่งเขาไม่สบายที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลคณะแพทย์ แล้วก็ไปรักษาอยู่ชั้น7แล้วหมอให้กลับบ้านได้เขาก็ขนของพลุงพลังอยู่ในลิฟต์กำลังลง วันนั้นผมซวยจริงๆผมเผอิญอยู่ในลิฟต์เดียวกันก็แกด้วย ปกติผมกับแกสนิทกันนะผมก็ยกมือไหว้แกผมเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายนักศึกษาก็ต้องไปเอาทุนจากแก แกไม่มองหน้าผมเลยโกรธมากวันนั้นผมเอ๊ะทำไมวะทำไมคุณนายคนนี้โกรธเราวะพอมาถึงชั้นล่างนะต่อไปนี้หันมาแกหันมาหาผมนะต่อไปนี้ ฉันจะมาให้ทุนในนักศึกษาพวกนี้อีกแล้ว ดูสินะแกบอกนะดูสิฉันหอบอะไรพลุงพลังเนี่ยตอนนี้มันเป็นแพทย์ประจำบ้านมันไม่หันมาถามฉันสักคำหนึ่งแล้วไม่ช่วยฉันหอบของด้วย คือคุณนายคนนี้แกไปคาดหวังไงว่าไอ้นักศึกษาแพทย์พวกนี้ต้องกตัญญู มันไปเจอนักศึกษาแพทย์อกตัญญูเข้าท่านหนึ่งเนี่ยเขาคนหนึ่งนะทำให้ท่านเศร้าเสียใจไปเยอะเลยแล้วก็ความหวังดีที่จะให้ทุนต่อท่านเลยหายไปเลยเสียจกเสียใจมากเลย ผมไม่ได้โทษท่านนะ ผมโทษไอ้หมอที่มันอกตัญญูนั่นแหละ ไอ้ตอนปี1ถึงปี6เนี่ยไปบ้านเขาทุกเดือนเลยไปเอาซอง แล้วจบแล้วเป็นแพทย์ประจำบ้านเนี่ยเขามาเข้าโรงพยาบาลกำลังจะกลับบ้านเนี่ยไม่ทักเขาแล้วไม่ช่วยเขาถือของอ่ะ ผมว่าไอ้นั่นแย่ที่สุดละ แต่มันทำลายมันไปสร้างความทุกข์ให้แก่ตัวคุณนายคนนี้ซึ่งผมไม่ชอบตรงนี้ไง ผมถึงแล้วมีผู้ช่วยคณบดีก่อนผมนะลาออกจากราชการเลย ถามว่าทำไมพี่ทำไมลาออกบอก โกรธนักศึกษาแพทย์ บอกทำไมพี่โกรธเขาทำไมบอกตอนปี1ปี2เนี่ยเดินผ่านไป มันคำนับเราทุกที พอขึ้นปี4ปี5พอมันมองไม่เห็นเราแล้ว จะชนตายมันยังไม่ทักเราเลยอย่าว่าแต่คำนับผมบอกพี่กำลังเข้าใจผิดพี่กำลังทำโทษตัวเอง ไอ้คนที่ไม่คำนับพี่เนี่ยมันเป็นคนไม่ดี อย่าเอามาสร้างเป็นเงื่อนไขชีวิตพี่เลยพี่จะมีความทุกข์แล้วลาออกจริงด้วยลาออกไปอยู่ที่อื่นโกรธไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนักศึกษาอกตัญญูเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีความสุขนะครับให้ทำเพื่อให้ พระเจ้าอยู่หัวใช้คำว่าให้เพื่อให้ ไม่ใช่ให้เพื่อหวังผลตอบแทนนะนายกนะ นายกไปช่วยชาวบ้านเนี่ยนะ หวังศูนย์ไว้ก่อน <laughs> แล้วถ้าเขาคำมาเขาบอกโอ้ยขอบคุณมากนายกนะอันนั้นบวกเข้าใจนะเราได้กำไรละ หวังศูนย์ไว้ก่อนเพราะบางคนเขาไม่ได้ต้องการแสดงออกหรอก เขาอาจจะนึกเป็นพระคุณในใจก็ได้นะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ โอเคแต่อย่างไรก็ตามนะการให้เป็นของที่ดีที่สุดนะครับ อยากจะให้ผู้คนเนี่ย ให้คนอื่นให้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต่อไปข้อ18ส่งเสริมคนดีและคนเก่งอันนี้พวกเราคุ้นละผมอาจจะข้ามไปนะครับ คือสนับสนุนคนดีและคนเก่งเพราะคนดีคนเก่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาความเจริญในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เราก็ฝากไว้ก็แล้วกันผมจะไม่พูดซ้ำนะ ข้อ19ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันตรงนี้สำคัญ ผู้ที่มีความสุจริตบริสุทธิ์ใจแม้จะมีความรู้น้อยก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากกว่าผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีความสุจริตไม่มีความบริสุทธิ์ใจ เห็นด้วยไหมฮะ จบป.4 เสียสละเพื่อชุมชนมาตลอดชีวิต มีอะไรก็ช่วยเหลือ จะน้ำท่วมน้ำแล้งก็ช่วยเหลือชุมชน จบปริญญาเอก แม่งไม่เคยช่วยใครเลยในชุมชนนั้น มีประโยชน์ไหม ไม่ประโยชน์มีประโยชน์สำหรับตัวเขาฝ่ายเดียวแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับชุมชนเลย คนที่มีความสุจริตและบริสุทธิ์ใจแม้จะมีความรู้น้อยก็ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากกว่าผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีความสุจริตไม่มีความบริสุทธิ์ใจ เพราะฉะนั้น <coughs> สร้างความรู้เนี่ยสร้างเถอะครับ <coughs> นะครับให้ความรู้ให้เถอะครับแต่อย่าลืมให้คุณธรรมด้วย ให้คุณธรรมด้วยเรามีคำอยู่3คำ คำแรกคือคุณธรรมนำความรู้ อันที่สองคือ ความรู้คู่คุณธรรม อันที่สามก็เป็นนึกเอาเองกันแล้วกัน มีความรู้แต่ไร้คุณธรรมใช่ไหมอันที่สามใช่ไหมก็ไปว่ากันเองแล้วกันนะ คุณธรรมนำความรู้ หรือความรู้คู่คุณธรรมก็ยังดีนะครับก็ยังดี แต่อย่าลืมว่าคุณธรรมสำคัญมาก ข้อ20นี่ดีมาก ท่านให้ปลูกป่าในใจคนนะปลูกป่าเดี๋ยวจะชี้แจงว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ เนื่องจากความต้องการอยู่รอดของมนุษย์ทำให้ต้องการบริโภคและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองเพื่อประโยชน์ของตนเองและสร้างความเสียหายแก่สิ่งแวดล้อมไม่รู้จักพอปัญหาความไม่สมดุลจึงเกิดขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ก็มีใช่ไหมที่อะไรนะ ที่รีสอร์ทตั้งหลายแห่งไปอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ชื่ออะไรนะอุทยานแห่งชาตินรินทร วังอะไรนะ วังน้ำเขียวอ่านประโยคนี้ก็พอจะอธิบายวังน้ำเขียวได้แล้วนะครับ ผมจะอ่านดูอีกทีไหมนึกถึงวังน้ำเขียวเรื่องถึงประโยคนี้นะ ดังนั้นในการที่จะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนมาจะต้องปลูกจิตสำนึกในการรักผืนป่าให้แก่คนเสียก่อน ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน ปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนดิน แล้วก็ช่วยรักษาต้นไม้ให้ด้วย ความหมายนะครับนักศึกษาครับความหมายก็คือว่าถ้าเราจะทำอะไรหรือชักชวนใครมาทำอะไรเนี่ย ชี้ให้เห็นคุณค่าซะก่อนของสิ่งที่จะทำชี้ให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่จะทำซะก่อน เรามาเรียนพยาบาล4 ปี ขอให้เห็นคุณค่าซะก่อนว่าหลักสูตรพยาบาล4 ปีเนี่ย มันจะไปเติมอะไรให้กับตัวเองบ้าง ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าอะไรเพิ่มขึ้นมาได้บ้าง เมื่อเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยเราจะได้มุ่งมั่นที่จะเรียนให้จบเรียนให้ดีที่สุด เหมือนการชวนคนไปปลูกป่า อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับปลูกต้นไม้เมื่อเช้านะ เราต้องชี้ให้เขาเห็นคุณค่าก่อนว่าป่าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร นะป่าเนี่ยมีประโยชน์อะไรไม่ใช่เฮ้ยไปก็ไปกันหน่อย ปีนี้จะปลูกสัก 84,000 ต้น ปลูกแล้วก็แล้วกันต่างคนต่างกลับบ้าน มันจะเหลือรอดกี่ต้นชมมชมมแปลว่าอะไรนักศึกษา เข้าใจนะ ต้องพยายามชี้ให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราจะทำทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลย ท่านรองนรินทร์อาสาสมัครมาเป็นรองฝ่ายพัฒนานักศึกษาเพราะท่านเห็นคุณค่าว่าการพัฒนานักศึกษานั้นถ้าทำได้ดีมากๆเนี่ย จะไปเพิ่ม คุณค่าให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน 14,000 คนเนี่ย อีกท่านหนึ่งมารับอาสาเป็นคณบดีคณะพยาบาล4 ปี อันนี้ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศส่วนตัวแต่เพื่อว่าท่านจะได้เสียสละให้กับม.อุบล ทำสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลย4 ปีให้แก่คณะพยาบาลศาสตร์ถ้าทำอย่างนี้ ทุกคนจะรดน้ำต้นไม้เองนะปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้ทุกวันเลย เข้าใจนะ เหมือนกันนายกเทศมนตรีก็มันอาสาสมัครเข้ามา ทำงาน4 ปีให้กับเทศบาล ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะมีเกียรติยศเกียรติศักดิ์อะไรแต่หมายความว่า เราก็เป็นลูกบ้านนี้ ตอนนี้เพื่อนบ้านเขาเลือกเรา ให้เรามาทำงานเสียสละให้กับบ้านนี้ ทำให้เต็มที่เลย แล้วก็เห็นคุณค่าของมัน ปลูกป่าในใจคนซะก่อน ปลูกงานเทศบาลนี้ลงไปในใจพวกเราทุกคนที่อยู่ในเทศบาลนี้ เราจะได้ลดน้ำพรวนดินให้กับเทศบาลของเรา งอกงาม เข้าใจตรงนี้นะฮะ อันนี้เปรียบได้เลยเปรียบได้หมดเลยกับชีวิตของเราสอนลูกก็เหมือนกันลูกเอ้ยจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่สั่ง สอน สั่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องสอนด้วยสอนให้เห็นคุณค่าสั่งก็คือมึงไปทำอันนี้นะมึงไปปลูกป่านะแล้วก็จบ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน ทำไปทำไมวะ ลูกมันอาจจะถามนะ แต่ถ้าสั่งด้วยสอนด้วยโดยเฉพาะสอนก่อนสั่ง ลูกเอ้ยป่านี่สำคัญนะอย่างโน้นอย่างนี้ให้ร่มให้เงาเราต้นไม้ยังใช้ได้อย่างโน้นอย่างนี้อีกนะครับเดี๋ยวนี้ทางสากลเขาถือว่า ต้นไม้ใหญ่ที่ยังไม่ได้ตัดมีค่ามากกว่าต้นไม้ที่ตัดแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ คำขวัญของทั่วโลกเขากำลังใช้คำนี้อยู่ ไม่ใช่เอ้ยต้นฉำฉานี่น่ารักดีเว้ย ถ้าโค่นลอกตัดมาได้จะได้สัก10,000ว่างั้น แต่ถ้าฉำฉาต้นนี้มันยังอยู่ต่อไปเนี่ยมันยังมีค่ามากกว่า10,000ที่ไปตัดมันลงมาอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเห็นคุณค่าถ้าเห็นคุณค่าเขาจะไม่ทำลาย เขาจะช่วยดูแล นะแล้วก็ช่วยรักษาด้วยแล้วเขาจะไม่ทำลายนะครับปลูกป่าในใจคนนะขอฝากไว้ด้วยนะอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบ นักศึกษาเวลาจะไปเรียนหนังสือก็ดีจบแล้วจะไปทำงานก็ดีขอให้เห็นคุณค่าของการเรียน ขอให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ นะครับขอให้เห็นคุณค่าของมันมันมีประโยชน์ยิ่งใหญ่เหลือเกิน สิ่งที่เราทำนะครับ โอ้อันนี้ผมชอบที่สุดข้อ21โดยเฉพาะผู้บริหารทุกโต๊ะเลย ปีใหม่นะท่านนายกเทศมนตรีปีใหม่นะพิมพ์เล็กๆนะแล้วให้ทุกคนติดที่โต๊ะของตัวเองอะ ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ท่านรับสั่ง3คำนี้เสมอเลยประหยัดเรียบง่ายประโยชน์สูงสุดคราวนี้เราลองเอามาเข้ากับการวิเคราะห์เชิงระบบ System Analysis ประหยัดก็คือ Input เรียบง่ายก็คือ Process ประโยชน์สูงสุดคืออะไร Output โอเคนะ จะทำอะไรก็ตาม ทุนที่ลงไปเนี่ย ท่านให้ใช้หลักประหยัด 2วิธีทำงานขอให้เรียบง่ายอย่าให้สลับซับซ้อนนัก 3ต้องได้ประโยชน์สูงสุด ต้องได้ประโยชน์สูงสุด เอาละ นายกเทศมนตรีลองผมจะลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะ สุรุ่ยสุร่าย ยุ่งยาก ไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลย เจ๊งไหม ประเทศนั้นเจ๊งแน่นอน เข้าใจนะฮะเพราะเราไม่ได้ประเมินเอาพุตไม่ได้ประเมินผลลัพธ์ของโครงการ ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะระบบราชการเนี่ยไปสนใจตอนอินพุตว่าจะมีงบประมาณเท่าไหร่มีอัตราเท่าไหร่ถูกไหม อันที่สองไอตอนบริหาร จะโกงบ้างกินบ้างก็ไม่ค่อยสนใจ อันที่สามแล้วผลของโครงการได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องเครื่องโรงงานกำจัดขยะที่มีอยู่ตามเทศบาลต่างๆทั่วประเทศลงทุนไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยนะฮะแล้วตอนนี้มันทิ้งว่างไว้ไหมทิ้งร้างไว้หรือเปล่าเนี่ย ประโยชน์สูงสุดหรือเปล่าหรือไม่มีประโยชน์เลยเข้าใจนะฮะ เราไปเจอผู้บริหารขององค์กรหนึ่งประหยัด เรียบง่ายแล้วได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเรามีความสุขมากเลย มีความสุขมาก ฝากไว้ด้วยนะฮะนักศึกษาด้วยบริหารชีวิตตัวเอง ประหยัดไหมเดือนหนึ่งใช้เท่าไหร่ตอนนี้ 2ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหรือยุ่งยาก 3เราเรียนหนังสือได้เท่าไหร่อ่ะ 1.7 หรือว่า 2.5 อันนั้นคือเอาพุตเข้าใจยัง ใช้ได้ทุกโอกาสเลยคาถาเนี่ย ฝากท่านอธิการนะฮะ ปฏิทินปีหน้าของมหาวิทยาลัยเอาประโยคสามอันประโยคนี้ใส่เข้าไปเลยต้อง ประหยัดเรียบง่าย